เอาล่ะ ไม่มีคนใช่ไหม แสดงหน้าการสุ่ม สตาร์ท หืม ว้าว วงแหวนเวทเหรอ คาถาโคตรเจ๋ง เดี๋ยว เล็กนิดเดียวเอง แต่เสียงนี่ เล่นใหญ่ชะมัด หืม จะช่วยอะไรได้เนี่ย ฮะ ช่วยได้เหรอ ทำได้หลายอย่างด้วย เช่นอะไรอ่ะ ยิงกระสุนลูกโอ๊ก ไล่แบบนี้หรือเปล่า ไม่มีประโยชน์หรอกนะ ไม่ใช่เหรอ งั้นโชว์สิว่าทำอะไรได้ อีซกมกอ่ะ คู่มือการใช้แฮมสมี่ แฮมสมี่เป็นหนูแฮมสเตอร์แสนน่ารัก โปรดเลี้ยงดูเขาด้วยความรัก ถ้าป้อนเมล็ดทานตะวันที่ใส่มาด้วยให้กิน จะสามารถเปลี่ยนขนาดตัวของแฮมมี่ได้ เมล็ดทานตะวันสีแดง แฮมสมี่ จะมีตัวใหญ่ขึ้น เวลาคงสภาพที่ขยายใหญ่ขึ้น 12 ชั่วโมง เมล็ดทานตะวันสีน้ำเงิน แฮมสมี่จะมีตัวเล็กลง โปรดป้อนก่อนที่เวลาคงสภาพร่างที่จะขยายใหญ่จะหมดลง เซตเมล็ดทานตะวัน2สีราคา 1 RP แกขยายใหญ่ได้ขนาดไหนหรอ เท่าคนไหม ให้ลองพิสูจน์เองหรอ แฮมสเตอร์ขุดดินเก่ง ถ้าตัวโตเท่าคนก็น่าจะช่วยได้เยอะอยู่ ฮะ นี่มันอะไร5 เมตร ไม่สิ น่าจะ10 เมตรด้วยซ้ำ เยาะเย้ยบังอาจนัก skill แฮมสมี่ ขุดดินเลเวล1ถมดิน เลเวล1ใช้กระพุ้งแก้มเลเวล1สุดยอด หมดปัญหาเรื่องเครื่องมือใหญ่ แต่ถ้าจู่ๆเอาเจ้ายักษ์นี่มาเลี้ยง คนต้องพากันสงสัยแน่ สงสัยต้องพกหนังสือคาถาเรียกตัวติดตัวสักพัก พอตอนหลังค่อยตีเนียนแถว่า อ้าว นี่ฉันเป็นอัจฉริยะด้านคาถาเรียกตัวเหรอเนี่ย ให้ตายเถอะ ทำไมเราฉลาดแบบนี้นะ step ต่อไป มาลองแก้ไขปัญหาแรงงานที่ต้องใช้ก่อสร้างโครงการใหญ่กัน พูดตาม ปลอดภัยไว้ก่อน ปลอดภัยพลทหารของอาณาเขตบารอนฟอนเทล่าจำนวน 30 คน ชุดจะปริแล้ว สมกับเป็นทหารที่ไม่ทำงานทำการ เอาแต่นอนกินเงินเดือนหนี้สินจะท่วมหัวอยู่แล้ว ทำไมบารอนถึงไม่สั่งปลดให้สิ้นเรื่อง แต่ก็ดี จะได้ลดค่าแรงงาน โชคดีที่ได้คนมาเพิ่ม ฟังให้ดี พวกนายคือพลทหาร ที่ที่พวกนายอยู่คือกรมทหาร หัวใจสำคัญของกรมทหารคืออะไร การปฏิบัติงานนั่นเอง เอาละเห็นดินเหลืองที่กองอยู่ตรงนั้นไหม นั่นคือดินที่ฉันอดหลับอดนอนเพื่อขุดทั้งคืน ความจริงคือแฮมมี่ใช้เวลาขุดแค่ 30 นาทีเท่านั้น เราจะเริ่มลงมือสร้างสิ่งที่มีความหมายต่อการพัฒนาอาณาเขตของเรา นั่นก็คือโครงการสร้างห้องอนาดลให้ชาวบ้าน สิ่งที่พวกนายต้องทำคือขนย้ายดินพวกนั้นไปที่หน้าไซต์งาน feedback เหมือนที่คิดไว้เป๊ะ อีกอย่าง คุณชายลอย นี่กำลังสั่งทหารของผมทำอะไรอยู่ครับ อัศวินอาวุโสของอาณาเขตบารอนฟอนเทล่า นอยมัน เดาไว้แล้วเชียวว่าหมอนี่ต้องโผล่มา ดินแดนแห่งนี้มีอัศวินทั้งหมด 3 คน คนแรกคือนอยมัน ที่เห็นนี่รองจากเขาคือบาเยิร์น และตัวเอกของนิยายฮาเวีย อัสลาฮาน ตอนต้นเรื่องของนิยาย แม้อาณาเขตจะล่มสลาย แต่บาเยิร์นและฮาเวียแสดงความจงรักภักดีจนถึงที่สุด แต่ไอ้หมอนี่กลับหักหลังบารอนและชิ่งหนีไปเป็นคนแรก ไอ้นอยมันนี่แหละ ที่เป็นคนเอาความลับของบารอนไปขายให้พวกต้มตุ๋นเป็นตัวสำคัญที่ทำให้บารอนมีหนี้ก้อนโต ไม่ได้การละ ไม่อยากจะเชื่อเลย ว่าไอ้นี่อัศวินอาวุโสของที่นี่ แล้วเซอร์นอยมัน เห็นว่าพวกเราทำอะไรอยู่ล่ะ สั่งให้พลทหารมีเกียรติมีศักดิ์ศรีมาขุดดินเช่นนี้ ในฐานะอัศวินที่บังคับบัญชาพวกเขา ผมไม่สามารถให้อภัยได้ครับ ตอแหล กลัวว่าฉันจะหาเงินชดใช้หนี้ได้ละสิ แต่ท่านบารอนอนุญาตแล้วนะ ผมไม่ทราบว่าคุณชายไปหลอกนายท่านอีท่าไหน แต่ถ้าย้อนมองการประพฤติตัวของคุณชายในอดีต ผมได้คิดว่าคุณชายใช้พวกทหาร เพื่อจุดประสงค์ส่วนตัว ผมพูดผิดตรงไหนไหมครับ เปล่า นายพูดถูกแล้ว พูดถูกชิบหาย จิตอ่อนเหลือเกิน ถ้าได้ลองเล่นเกมออนไลน์สักที คงดิ้นเป็นปลาไหลเสด็จสู่ขิตไปเลยละมั้ง ถ้าอย่างนั้น ลองแหย่ดูสักตั้งดีไหม ไอเด็กเมื่อวานซืน คิดจะหมิ่นเกียรติของอัศวินเหรอ ไอ้ขอทาน ลูกของบารอนอีกไม่นานก็ตกอับ ฮะ ว่าไงนะ จะท้าประลองโดยใช้ยศเป็นเดิมพันงั้นเหรอ เอาสิ มาประลองกันสักตั้ง แล้วแกจะเสียใจ ไอ้กุ้ย